สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลพบกับการดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็ราศีตุลเดือนมีนามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์เนาะเดือนนี้ก็ยังอยู่ตรงราศีมีนะเป็นมหาอุดอยู่เนาะก็ คือตำแหน่งมันดีนะแล้วก็ไปเจอกันอะไรดาวพระราหู ซึ่ง มาจากภพปุตตะนะแล้วก็ เดือนนี้ก็จะมีเจอกับดาว ดาวพระพุธด้วยนะ คือแต่ว่าคือพระพุธกับพระศุกร์เจอกันเนี่ยมันมันเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำจริงได้สีที่ธาตุน้ำมันดีนะอืมแต่ว่ามันนั้นมันอยู่ในมุม ภพอริคือภพแห่งอุปสรรคปัญหาต่างๆลำพังที่แบบที่ผ่านมาในดาวพระพฤหัสเนี่ยมันอยู่ตรงภพมรณะนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างสำหรับชาวตุลนะนะที่ผ่านมาตั้งแต่พระฤหัสย้ายมาเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วมาเนี่ยก็ เดือนนี้เองก็ เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวตุลต้องระมัดระวังคือใกล้ละชาวตุลชาวตุลนะใจเย็นๆคือมันก็เจอเรื่องหนักอึ้งมาสักพักนะชาวตุลนะก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างมีการปรับเปลี่ยน เยอะคือคือเวลาดาวพฤหัสโคจรมาอยู่ตรงมุมมรณะเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตแต่ แต่สำหรับบางท่านที่แบบว่าเออเขาอยู่ต่างประเทศหรือว่าต้องดีลงานทำงานที่ต้องเชื่อมต่อกับต่างประเทศต่างชาติเขาจะปัญหาน้อยแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปคนไทยเราทั่วไปคนที่จะต้องใช้ชีวิตอะไรต่างๆคือมันมีการปรับเปลี่ยนเราต้องเรียกว่าการปรับเปลี่ยนและพฤหัสที่จรโคจรมาเนี่ยมาเจอกันกับดาวพระมฤตยูด้วยมฤตยูก็คือตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงอะนะนวัตกรรมอะไรใหม่ความเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอืมอันเนี้ยคือ ชาวตุลก็ต้องคือคือต้องพูดถึงเรื่องพื้นฐานก่อนนะที่เราเจอมาเกือบปีแล้วเกือบจะย้ายแล้วดาวพฤหัสจะย้ายละแต่ทีนี้เดือนนี้ดาวตัวเองก็ยังไปอยู่ในมุมอริด้วยถึงแม้จะเจอคู่ธาตุก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอดาวแห่งภพปุตตะเนาะแต่มันไม่อยู่ในเรือนภพที่มันไม่ส่งเสริมกันมันมีปัญหาเกิดขึ้นแต่การที่ดาวตัวเองไปอยู่ในภพอรินั่นหมายถึงว่าตัวเองเข้าไปหาปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ป้องกันในสิ่งที่จะเตือนในเดือนนี้ก็คืออย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน อย่าเข้าไปหาปัญหาปัญหาที่ผ่านมาก็เยอะละนะแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราไปสร้างปัญหาน่ะก็คือเกี่ยวกับคำพูดอะไรต่างๆดาวพระพุธเข้ามาเชื่อมด้วยถูกไหมดาวพระพุธมาจากดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงว่าเป็นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นง่ายๆบางทีเราตั้งใจดีเจตนาดีแหละแต่บางทีมันไป กระทบกับอีกคนนึงไปช่วยอีกคนนึงไปอาจจะไปกระทบกับอีกคนนึงเนี่ยเออคำพูดคำจาที่จะต้อง สื่อสารอะไรออกไปในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะอืม แล้วก็ การใช้ชีวิตอะไรต่างๆระวังเรื่องของอ่า โรคภัยไข้เจ็บด้วยเรือนภพอรินี่หมายถึงอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะคือมันตรงๆเลยและดาวตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นมหาอุดถ้าเกิดเป็นมันเป็นเยอะด้วย แล้วให้ระวังอย่างหนึ่งคือแล้วถ้าจะโรคภัยและไข้เจ็บถ้ามันจะเกิดมันจะเกี่ยวกับในเรื่องของ อาหารการกิน การกินการอยู่ของเรานี่แหละการใช้ชีวิตเนี่ย นอนนอนดึกทานอาหารไม่มีประโยชน์เนี่ยต้องระวังเลยนะเดือนนี้นะเอออาหารกินอาหารไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยเอออยากจะกินก็กินอะไรเงี้ยอันเนี้ยให้ชาวตุลตรงระวังตรงนี้หน่อยแล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องชาวชาวบ้านอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนใครมาพูดอะไรจะเมาเรื่องโน้นเรื่องนี้จะนินทาอะไรกันเงี้ยเวลาเขาจับกลุ่มอะเราเลี่ยงได้เลี่ยงนะอย่าไปยุ่งกับเขาบางทีคนอื่นเขาคุยได้ อ่าแต่เรากำลังจะอ้าปากสมทบหน่อยนึงเนี่ยอีกอีกฝั่งนึงที่เขาถูกพูดถึงเนี่ยมันได้ยินพอดีคือมันถึงข่าวซวย อย่าอย่าอย่าไปอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเราก็ฟังเออเออเอออไปงั้นแหละแต่เราเราอย่าไปใช้คำพูดของเราไปสมทบหรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรมากอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะในเดือนนี้นะอืม จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้แหละแล้วก็พอดาวตัวเองอยู่ในมุมแบบนี้การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องระวัง บางทีมันมี มันเหมือนจะมีโอกาสอะไรเข้ามามีคนมายื่นโอกาสอะไรให้เราเนี่ยเราดูให้ดีก่อนนะเออดูให้ดีก่อนจะตัดสินใจอะไรทางทางที่ดีถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเนี่ยปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจนิดนึง นะแล้วก็ ยังยังคงต้องระวังเรื่องของอ่า สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่แค่เดือนนี้ของเราด้วยนะของของตัวเราและของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะมันมีเกณฑ์ถึงการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรด้วยนะดาวพระอาทิตย์เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ อีกอีกองค์หนึ่งเนาะก็เดือนนี้ก็เขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่ อ่อนกำลัง นะพระอาทิตย์จะไปร่วมกับพระราหูในภพอริพอดีการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ย อ่าของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นน่าเป็นห่วงนิดหนึ่งสำหรับชาวตุลนะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ เรื่องมันเป็นความรู้พื้นฐานนะมันมันมันมีอยู่ในตำรานะต้องต้องเตือนกันนิดนึงอาจจะเลี่ยงไม่ได้บอกว่า สวยงามดีอย่างเงี้ยมันมันจะโกหกกันไม่ได้มันเป็นช่วงที่ ชีวิตต้องต้องมีการปรับเปลี่ยนทุกคนเจอเราอย่าคิดว่าเฮ้ยทำไมเราเจอแต่เรื่องแบบมันปัญหาเยอะจังสำหรับตุลเราจะรู้สึกเครียดนิดนึงนะ อย่าไปคิดแบบนั้นเพราะว่าการโคจรวงรอบแบบเนี้ย ทุกคนเจอหมด มันจะต้องผ่านให้ได้แล้วพอพระดาวพระฤหัสย้าย อ่ารอบนี้ก็คือดีละนะสำหรับชาวตุลนะเข้าไปอยู่ในภพสุภะคือความสำเร็จจะเข้ามาหาเราละแต่ก่อนที่มันจะย้ายเนี่ย แล้วแล้วเดือนนี้ดาวตัวเองก็มันมีมันมีเรื่องที่ต้องมากระทบหลายๆอย่าง มันเป็นการทดสอบจิตใจเราด้วยความเข้มแข็งอะไรของเราแล้วแล้วก็การตั้งรับเป็นสิ่งสำคัญการตั้งสติ คือบางบางคนตุลเขาจะรู้สึกก็ไม่ได้มีอะไรนะบางทีเขาเป็นคนที่แบบว่า สติเขาดีอ่ะเขาตั้งสติมาก่อนการรับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาก็จะรู้ว่าเออมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบไม่ควรปะทะไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยเนาะดาวพระอังคารอ่ะมาอยู่ตรงราศีมิถุนราศีราศีมิถุนเป็นภพสุภะ ซึ่งเขาเรียกว่าตีโกนถึงดวงชะตานะและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็เจ้าเรือนการเงินด้วยนะมันมาอยู่ตรงภพสุภะเนี่ยจริงๆเป็นเรือนดีนะแต่ว่า ดาวธาตุลมมันอยู่ในเรือนธาตุลม จะส่งผลเรื่องของอารมณ์จะพุ่งๆหน่อยอันนี้ต้องต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะแล้วมันจะไปกระทบเรื่อง หลายๆเรื่องที่จะตามมาพออารมณ์มันเกิดขึ้นคำพูดมันหลุดออกมาในเดือนนี้อารมณ์ไม่อารมณ์พุ่งง่าย ดาวคำพูดไม่ค่อยดียึกยักเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องระวังคำพูดที่มันไม่สร้างไม่สร้างสรรค์ต่างๆอ่าความพูดของคนอื่นอ่ะเราก็อาจจะเจอนะอาจจะโดนพูดเหน็บแนมอะไรบ้างแต่สิ่งที่เรา คือเราแก้คนอื่นไม่ได้เราปรับที่ตัวเองเพราะมันมันเกิดจากตัวเราได้ด้วยแล้วเกิดจากคนอื่นได้ด้วยนะ อ่าการทะเลาะเบาะแว้งจากการสื่อสารเขาใช้คำพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเกณฑ์พวกนี้ด้วยอันเนี้ยสิ่งที่จะควบคุมได้คือตัวเราเราเปลี่ยนได้แต่คนอื่นเราเราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะอันนี้ชาวตุลอาจจะ ต้องระวังนิดนึงในเดือนนี้นะอืมก็มาดูในแต่ละเรื่องกันสำหรับ ชาวตุลนะก็เรื่องของการเงินเนาะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอังคารพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนปัตตนิใช่ไหมตอนนี้อยู่ในภพสุภะนะจรมาอยู่ในภพสุภะอย่างที่บอกอ่ะก็ ดาวธาตุลมมันอยู่เดือนธาตุลมเนาะเรื่องอื่นก็เรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆอ่ะมันก็ต้องระวังแหละแต่ว่าเรื่องของ อ่าการเงินเนี่ยมันมีความคึกคักนะเออมีช่องทางจังหวะโอกาสมันเหมือนมีช่องทางที่ต้องทำทำสร้างรายได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแต่เวลาเดือนเดือนนี้คือจะต้องตัดสินใจอะไรอย่างที่บอกเนาะดาวตัวเองก็อยู่ในมุมที่มัน มันมีตัวมาล่อล่อที่จะต้องลงทุนอะไรใหม่ๆอ่ามันเหมือนจะได้แหละแต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะทำอะไรลงทุนอะไรต่างๆนะ ค่อยๆทำดีกว่าคือคือจะลงทุนก็ได้แต่อย่าทำเยอะค่อยๆทำแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนจริงๆอะช่วงจังหวะเนี้ย ไม่ไม่ควรอะไรลงทุนอะไรใหม่ๆ คือมันมีโอกาสแต่เดือนนี้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยแล้วทำยังไงอ่ะมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ก่อนไหม หาความรู้ก่อน นะมีหาความรู้ก่อนที่จะต้องแบบลงทุนอะไรไปใหม่ๆอย่างเงี้ยเออศึกษาหาข้อมูลปรึกษาก่อนถ้าจะต้องลงทุนจริงๆอะนะปรึกษาผู้รู้เอาให้รอบคอบ เออ ถ้าจะลงจริงๆก็อย่าเยอะให้มีเงินสำรองยังยังมีอยู่เพราะว่ามัน ภาวะแบบนี้เวลาดวงดาวมันโคจรแบบนี้มันมีโอกาสเงินติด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 ขัดขัดได้ไงเงินฝืดได้สำหรับตัวชาวตุลในเดือนนี้นะโอกาสเข้ามามีแต่แต่เลือกเลือกหน่อยดูให้ดี ในการลงทุนอะไรเนี่ยอืมการตัดสินใจอะไรต่างๆมันค่อนข้างมีปัญหานะแล้วก็ ทางที่ดีนั่นแหละอย่างที่บอก ศึกษาหาความรู้เยอะๆในเรื่องของการลงทุนเนาะแล้วก็ มีคนมาชักชวนทำหนุนทำนี่อ่าเราก็ดูดูหน่อยดูดูหน่อยว่ามันโอเคไหมอืมเพราะว่า นอกจากเออ คือถ้าเรามองเรื่องของการลงทุนผลกำไรผลประโยชน์ต่างๆมีจังหวะโอกาส นะแต่มันไม่ใช่ ช่วงที่เราจะเทหน้าตักเพื่อจะลงทุนเพื่อจะได้เงินตอบกลับมาทั้งหมดมันไม่ใช่จังหวะแบบนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่ชะลอการลงทุนเนาะมีข้อมูลให้เยอะๆหาความรู้เยอะๆในเดือนนี้นะอืม มีโอกาสแต่ต้องรอบคอบดูดีๆ ให้มั่นใจให้รอบคอบจริงๆค่อยลงทุนนะอืมและรายจ่าย ดาวการเงินเป็นดาวธาตุลมอยู่แล้วไปอยู่ในเรือนธาตุลมอ่ารายจ่ายเยอะ อ่าค่อนข้างที่บอกว่ามันคึกคักมันเหมือนมีจังหวะโอกาสในการลงทุนรายจ่ายเองก็เหมือนกันคึกคักเหมือนกัน อ่าเข้ามายังไม่ทันได้ รับเงินเลยบางทีมันมีรายจ่ายรอ อันนี้ต้องบริหารจัดการดีๆเลยถึงบอกว่าตุลน่ะช่วงนี้ต้องตั้งสติหน่อยมันมันมันมีมันมีแสงมาละเริ่มเริ่มละเพราะดาวมันใกล้จะย้ายแล้วนะดาวพฤหัสใกล้จะย้ายละแต่ว่าดาวอื่นๆมันยังเหมือนกับว่าเออมันยังขยับตัวอะไรมากไม่ได้อ่ะ อืมมันจะต้องมีตั้งคือช่วงนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่ตั้งสติหาความรู้คือเป็นช่วง อ่าเขาเรียกว่าซุ่มซุ่มเรียนเนาะซุ่มศึกษาหาความรู้ข้อมูลอย่างเรื่องการเงินเหมือนกันเอาไปศึกษาหาข้อมูลก่อนอืม ก็คือจริงๆช่วงที่ผ่านมาตุลก็เจอเยอะนะทีเนี้ยมาถึงจังหวะนี้ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยรอบคอบนิดนึงนะ อืม การเสี่ยงโชคนะดาวอังคารมันอยู่ในเรือนสมภะการเสี่ยงโชคกลับดีนะอืมแต่ว่าอย่าอย่าเสี่ยงเยอะแล้วกันเพราะว่าดาวใหญ่ๆดาวอย่างอันอื่นน่ะมันยังอยู่ในมุมที่แบบว่าเออไม่ได้ส่งเสริมเรามากอ่ะแต่พอเสี่ยงได้ในเดือนนี้นะอืม มาดูในเรื่องของการงาน เดือนนี้ถ้าเรามองในเรื่องของการงาน มันจะมีไม่กี่เรื่องนะเรื่องของคำพูดการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า คืออ่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่น่ะมีปัญหาละเดือนนี้นะการจะพูดจะจะต้องนำเสนออะไรต่างๆบางทีมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับว่าทะเลาะไปนั่งทะเลาะกันทั้งวันหรอกไม่ใช่หรอกบางทีมันเหมือนได้เจองานยากๆถ้าเรื่องของการงานนะงานมีปัญหางานยากๆงานต้องแก้ไขเงี้ยคือตุลจะต้องได้แก้ตลอดอะไรเงี้ยต้องต้องได้ทำอะไรเงี้ยแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงอะไรใหม่ๆเออมันมันดีตรงที่ว่าเออได้ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆแต่บางทีมันก็แบบคนเรามันมันปรับเปลี่ยนบ่อยๆอ่ะเอออันนี้ก็ต้องทำบางทีมันเป็นงานบุกเบิกงานอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบเออแบบทำไมต้องต้องเราตลอดในเดือนนี้ในในช่วงนี้อะไรเงี้ยชาวตุลก็จะเจอลักษณะงานเป็นแบบนี้นะต้องทำอันนั้น ใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็ต้องทำอะไรเงี้ยอืมอ่าแล้ว เรื่องของการงานเดือนนี้ต้องระวังเรื่องคนรอบข้างนะการติดต่อสื่อสารพูดคุยประสานงานต่างๆเอกสารสัญญาต่างๆตรวจเช็คให้ดีเนาะค่อนข้างมีปัญหา ถ้ามีเกิดปัญหาปัญหาเยอะด้วยนะเออแล้วโดยเฉพาะถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงิน ต้องต้องดูให้ดี นะเออมันมันมันมีความเสียหายเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออแล้วต้องรับผิดชอบถ้าเกิดมีความผิดพลาดมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะเพราะดาวเกี่ยวกับการเงินการทองเนี่ย อ่าถึงแม้จะเป็นดาวอังคารนะแต่ ดาวที่เป็นตัวแทนการเงินอีกตัวนึงคือดาวประจำตัวของตัวเองคือดาวพระศุกร์เนี่ยที่ไปอยู่ในภพ อรินี่แหละและเป็นมหาอุดได้อยู่คู่กับดาวพระพุธคู่ธาตุน้ำด้วยเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ จะเซ็นเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย ดูให้ดีก่อนมันมีความรับผิดชอบเรื่องการการเงินเกิดขึ้นด้วยมันมีความเสียหายตรงนี้ด้วยและช่วงที่ผ่านมาชาวตุลก็เจอเรื่องเยอะๆแล้วแล้วก็เกิดเดือนนี้ไม่ระมัดระวังเนี่ยไม่รอบคอบเนี่ย มันก็จะเกิดเรื่องอีกเพราะฉะนั้นรอบคอบหน่อยในการทำงานนะตรวจเอกสารให้ดีสื่อสารเวลาประสานงานพูดให้เคลียร์ เดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าเวลาสื่อสารแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาเขาโยนให้เรานะ เออบางทีเขาไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเออต้อง เนี่ยก็สื่อสารไม่เข้าใจกันเขาจะเข้าเข้าใจไม่ใช่เราเราเราพูดให้เคลียร์ตั้งแต่แรกจะได้ไม่มีปัญหากันเนาะเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยเออต้องต้องต้อง ต้องระมัดระวังต้องรอบคอบ แล้วก็ มันเป็นช่วงที่แบบ อีกช่วงหนึ่งที่แบบว่าเออเหมือนกับ ทดสอบทดสอบเหมือนกับความอดทนของตัวเองเหมือนกันนะมันก็จะเจอหลายๆเรื่องอาจจะโดนตำหนิเยอะหน่อยอย่างเงี้ยแต่ข้อดีของตุลมันก็มีนะเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนอริ มันมาอยู่มรณะเนี่ยหมายถึงว่าปัญหาที่มันเขาแก้ไม่ได้เราดันแก้ได้ ปัญหาที่คาราคาซังมันมันจบไม่ลงไงเราจบได้ แต่มันเหน็ดมันเหนื่อยไงอาจจะต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองบ่อยๆหน่อยหมั่นโมติเวตตัวเองให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปและเป็นช่วงนี้เป็นช่วงสร้างผลงาน ซึ่งเดี๋ยวพอดาวย้ายอ่ะสิ่งต่างๆที่เราทำในตอนนี้ก็จะเป็นผลงานที่โดดเด่นแล้วก็เป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ในเรื่องของการทำงานต่างๆนะอืมให้ให้ชาวตุลอดทนถ้ามันอดทนไม่ได้มันก็อย่างที่บอกมันมีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนด้วยเนาะให้ใจเย็นๆถ้าไม่อยากปรับเปลี่ยนนะแต่ถ้ามันสุดจริงๆถ้าอดทนไม่ได้เออก็ มันก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าเกิดเราวางแผนได้เราใจเย็นได้ อดทนก่อนนะอย่าอย่า อย่าให้มันได้ปรับเปลี่ยนในช่วงนี้เลยเนาะเราลองพยายามสู้กับงานดูก่อนงานมีปัญหาแน่ละเจอแน่นอนงานที่เขาไม่ทำเขาก็โยนให้เราทำอะไรแบบนั้นเออตุลก็จะเจอภาวะแบบนี้นะถ้ามองในแง่ดีเออก็ใช้ศักยภาพให้มันเต็มที่อืม เขาให้ไปอบรมเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ไปอืมเนาะอืมนั่นแหละก็ระมัดระวังเรื่องของ การสื่อสารการประสานงานเอกสารต่างๆอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ระมัดระวังอารมณ์จะปะทะกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายนะคะ มาดูในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนความรักคนรักอยู่ในภพสุภะจริงๆคู่ครองคนรักให้การสนับสนุนในเรื่องของความสำเร็จความดีงามอะไรต่างๆนะในเดือนนี้นะแต่ระวังเรื่องของอารมณ์นั่นแหละเวลาพูดคุยอะไรกันกับคนรักก็ต้องระวังหน่อยนะแต่ว่าดาวที่แบบอยู่ในมุมที่แบบว่าไม่ส่งเสริมคือมันเป็นดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสเนี่ยมันมาอยู่ในมรณะไงระวังความรักที่แบบว่าเออรักกันมาดีๆมันมีเกณฑ์เรื่องของการจบเกิดขึ้นเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าสมมติจะต้องระวังเรื่องอะไรเรื่องอารมณ์คำพูดเวลาเราอยู่ใกล้กับคนรักเรานะอันเนี้ยระวังนิดนึงแต่ว่า คู่ครองคนรักอยู่ในมุมดีบางทีเงินขัดไอมีความ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้องใช้ ต้องใช้เงินอะไรเงี้ยเออคู่ครองคนรักก็มีส่วนที่จะสนับสนุนเรื่องการเงินการทองเราด้วยนะอันนี้ก็อยู่ในมุมดีเหมือนกันแต่ยกเว้นเรื่องของคำพูดบางทีไปเรื่องกำลังจะมาดีๆเขากำลังมาแบบให้กำลังใจเราอ่าลองคำพูดเรา แทงใจดำเข้าไปมีการทะเลาะเกิดขึ้นอันนี้ระวังนิดนึงนะคำพูดเนี่ยเออนะคำพูดมันเป็นนายเราเนาะบางทีเราพูดดีมันก็ดีเราพูดทำให้มันเกิดการเสียหายก็ ก็ได้อะไรเงี้ยคือเดือนนี้มันมันมีมันแรงหน่อยนะดาวคำพูดนะมันทำให้ มีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายจากคำพูดนี่แหละนะจ๊ะอืม คู่ครองเอ่อคนรักเอาโอเคเราพูดไปแล้วเนาะถ้าคนโสดคนโสดช่วงนี้มัน มันมีคนเข้ามาแต่มันไม่ค่อยเหมาะกับการสร้างเขาเรียกว่านั้นเริ่มต้นกับความรักอะไรใหม่ๆนะแต่ว่าก็ศึกษา ดูใจกันได้นะแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะในเรื่องของการลงเอยสักเท่าไหร่คุยคุยกันก่อนได้คบคบคบกันแบบอันนี้ไปก่อนนะอย่าอย่าเพิ่งแบบลงเอยเป็นพุงเป็นแฟนคบหาเป็นเรื่องเวลาช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วมีความสุ่มเสี่ยงที่เจออ่าคนไม่จริงใจเกิดขึ้นในเดือนนี้นะเออ สุขภาพสุขภาพอย่างที่บอกเนาะดาวตัวเองก็อยู่ในมุมอริก็มีปัญหา ก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพละมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายๆอะไรเงี้ยดาวที่จะมารักษาก็คือดาวพฤหัสเนี่ยก็ไปอยู่ในมุมมรณะก็ระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะนอกจากสุขภาพของตัวเองแล้วก็ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เราต้องดูแลด้วยเนาะ ชาวตุลตรงนี้ต้องระวังด้วยระวังอุบัติเหตุด้วยนะ อุบัติเหตุ มันจะเกี่ยวกับ อุบัติเหตุของผู้หลักผู้ใหญ่ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ลื่นล้มอะไรพวกเนี้ย หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหนก็เตือนเตือนหน่อยหรือว่าเราพาเขาไปไหนเงี้ยขับรถขับลาเราก็ระวังหน่อยละกันนะมันมีเกณฑ์เรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือน มีนาคมนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ